สวัสดีค่ะ อาจารย์ขอแนะนำตัวเองเลยนะคะ สุภาพอุตรเคียนค่ะ โดยตำแหน่งนะคะ เจ้าพนักงานเขตกิจเกษตรค่ะ ปฏิบัติงานที่ศูนย์ส่งเสริม และพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดเชียงใหม่นะคะ วงเล็บนะคะ เกษตรที่สูงค่ะ สังกัดกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ ในวันนี้นะคะ จะมาสาธิตการแปรรูปไม้ผลจากอะโวคาโดนะคะ เราจะมาทำเป็นไอศครีม ไม้ผลอะโวคาโดค่ะ ส่วนผสมนะคะมีอะไรบ้างนะคะ ขอแนะนำทางนี้เลยนะคะ ส่วนผสมนะคะ เราจะแยกเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนที่เป็นของเหลว แล้วก็ส่วนที่เป็นของแห้งนะคะ ส่วนแรกนะคะ เราเป็น นมสดนะคะ น้ำกะทินะคะ วิปปิ้งครีมค่ะ และน้ำมะนาวนะคะ ส่วนที่เป็นของแห้งก็ความหวานจากน้ำตาลทรายขาวนะคะ แล้วก็มีนมผงค่ะ ผง EA นะคะ แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ ส่วนเนื้ออะโวคาโดนะคะ แล้วก็มาทำการขูดนะคะ ขูดเนื้อให้นะคะ ชั่งตวงได้ประมาณ1/1/3ถ้วยตวงนะคะ หรือ300 กรัมนะคะ วิธีทำ เราจะใช้น้ำมะนาวนะคะ ประมาณ1ช้อนชานะคะ ผสมลงไป คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วอีกน้ำตาลนะคะ ใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ คนเคล้าให้ส่วนผสมนะคะ ที่เป็นของแห้งนะคะ แล้วก็น้ำมะพร้าวนะคะ ให้ละลาย เห็นไหมคะว่าเนื้ออะโวคาโดจะเริ่มสดนะคะ และมีสีเขียวสดขึ้นมาทันทีเลยนะคะ ก็สำคัญนะคะ อย่าให้เนื้ออะโวคาโดมีสีคล้ำนะคะ เพราะฉะนั้นการทำไอศครีมออกมาจะสีไม่สวยนะคะ คนไปสักครู่นะคะ จนน้ำตาลทรายนั้นละลาย แล้วก็พักทิ้งไว้นะคะ วิธีทำที่2นะคะ โดยการ ตวงน้ำตาลนะคะให้ตามสัดส่วนนะคะ แล้วก็ตามด้วยผงนมผงนะคะ ที่เป็นของแห้งนะคะ และผง EA นะคะ เทผสมลงกันเลย เกลือนิดหน่อย ตอนนี้นะคะเราเทส่วนผสมที่เป็นของแห้งนะคะ คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ขั้นตอนที่3นะคะ เราจะนำ นมสดนะคะ เทใส่ในหม้อนะคะ เพื่อจะนำไปตุ๋นนะคะหรือว่าพัดไลท์นะคะ การตีวิปปิ้งครีมนะคะเราจะเทส่วนผสมของวิปปิ้งครีมนะคะลงอ่างผสมนะคะ โดยเราจะใช้กระมังนะคะ2ชั้นด้วยกันนะคะชั้น ข้างล่างนี้ค่ะจะรองด้วยน้ำแข็งนะคะส่วนตัวบนนี่เป็นอ่างผสมที่มีวิปครีมอยู่นะคะ จะตีจนขึ้นฟูเลยนะคะ ลักษณะของวิปปิ้งครีมที่ดีนะคะ อาจจะต้องตีให้ขึ้นฟูนะคะแล้วก็ จะสังเกตในการตั้งยอดของวิปปิ้งครีมนะคะ ตีลงไปเลยนะคะ เราจะแต่งกลิ่นด้วยกลิ่นวานิลานะคะ ประมาณ1ช้อนชานะคะ เนื้ออะโวคาโดนะคะเราต้องมาทำการ กรองก่อนนะคะ เพื่อจะให้ได้ส่วนผสมของเนื้ออะโวคาโดนี่เป็นเนื้อที่ละเอียดนะคะ เราจะสังเกตเห็นว่าสีของเนื้ออะโวคาโดนะคะมีสีค่อนข้างจะสดนะคะเนื่องจากเราใส่น้ำมะนาวเข้าไปนะคะแล้วก็น้ำตาลทรายนิดหน่อย เราจะใช้วิธีการบีบนะคะกรองผ่านจากผ้าขาวบางนะคะเนื้อสัมผัสของอะโวคาโดจะเริ่ม เนียนนะคะ หลังจากที่เราตีวิปปิ้งครีมนะคะให้ขึ้นฟูนะคะแล้วก็มีการแต่งกลิ่นนะคะเราจะโดยการใส่กลิ่นวานิลาไปประมาณ1ช้อนชานะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็จะใส่เนื้ออะโวคาโดลงไปนะคะผสมนะคะ เทสลับกับนมนะคะ นมที่เราผ่านการพัชไลเรียบร้อยนะคะจะมีค่อนข้างจะมีความหนืดนะคะเนื่องจากเราใส่ผง EA เข้าไปนะคะ เทส่วนผสมทั้งหมดนะคะคลุกเคล้านะคะคนตะล่อมให้เข้ากันนะคะ น้ำนมที่เราผ่านพัชไลท์นะคะต้องนำไปแช่ให้อุ่นซะก่อนนะคะ เพราะเนื่องจากว่าถ้ามาผสมกับเนื้ออะโวคาโดนะคะจะทำให้เกิดความขมนะคะเพราะฉะนั้นต้องทำน้ำนมที่เราทำพัชไลท์ต้องทำให้เย็นซะก่อน หลังจากที่เรานำเนื้ออะโวคาโดนะคะไปบ่มหรือแช่เย็นประมาณ2หรือ4ชั่วโมงนะคะเราก็นำออกมาใส่ในเทใส่ในหม้อไอศครีมที่เราไปแช่เย็นไว้ประมาณ15หรือ20นาทีนะคะ ขณะนี้นะคะเราจะตั้งโปรแกรมนะคะการปั่น ไอศครีมนะคะ โดยใช้เวลาประมาณ30นาทีนะคะ เอาละค่ะได้โปรแกรมที่เราตั้งไว้นะคะก็เริ่มสตาร์ทเลยนะคะ ขณะนี้นะคะเครื่องกำลังทำงานนะคะ นี่นะคะเป็นหน้าของไอศครีมนะคะหน้าตาที่เราปั่นที่จะตั้งโปรแกรมไว้เรียบร้อยนะคะ
ป้าพอแปลว่าต่อไปเนี่ย
ขั้นตอนนี้นะคะเราจะเอาเนื้ออะโวคาโดที่จากโถเครื่องปั่นนะคะ เอามาใส่ในภาชนะที่เราจะนำไปแช่แข็งอีกทีนะคะ เราจะสังเกตได้ว่าเนื้อไอศครีมนะคะค่อนข้างจะเป็นลักษณะเนื้อที่ค่อนข้างเหนียวนุ่มนะคะแล้วก็เนื้อละเอียดนะคะ เราตักไอศครีมนะคะ โดยการวัดชั่งตวงให้ได้มาตรฐานนะคะ ประมาณเท่าไหร่เอ่ย
50 กรัม 50 กรัม
ของสตรีมมีประมาณ50 กรัมนะคะ กดหน้าให้เรียบนะคะ สำหรับท่านใดนะคะที่มีความสนใจหรือมีข้อซักถามเพิ่มเติมนะคะก็สามารถโทรติดต่อมาที่ศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดเชียงใหม่นะคะอย่าลืมนะคะวงเล็บเกษตรที่สูงนะคะนำเบอร์โทรศัพท์ค่ะ 053-282-823 นะคะสำหรับอันนี้นะคะก็ขอจบการสาธิตการทำไอศครีมจากอะโวคาโดนะคะ สวัสดีค่ะ